อะไรคือความแข็งแกร่งของมนุษย์ และอะไรที่ทำให้มนุษย์คนหนึ่งแข็งแกร่งกว่าอีกคนหนึ่งได้อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ได้มีอะไรยากเย็นเลยค่ะ ความแข็งแกร่งลำดับแรกให้นึกถึงการพึ่งพาก่อน ให้คุณพึ่งพาตัวเอง อะไรที่ทำได้เองให้ลุกขึ้นมาทำ อะไรที่ไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งพาคนอื่น จงตระหนักไว้เสมอว่าจะต้องทำด้วยตนเองให้สำเร็จ และสิ่งเหล่านั้นจะหล่อหลอมเราจากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี และจากปีเป็นหลายๆปี จนเรามีความรู้สึกว่าเราทำมันได้ง่ายนิดเดียว และเมื่อไหร่ที่เราทำมันได้ง่ายนิดเดียว เมื่อเราเจริญวัยมากขึ้น ความง่ายก็จะง่ายมากขึ้น ความแข็งแกร่งในใจก็จะถูกหล่อหลอมมากขึ้น และสิ่งหนึ่งที่มีมากขึ้นก็คือ จริตของการพึ่งพาจะค่อยๆหายไป คุณจะกลายเป็นคนที่พึ่งพาตนเอง มีความสำคัญและมีคุณค่าสำหรับคนอื่น ให้ผู้อื่นพึ่งพาอยู่เสมอ ควรมีสิ่งนี้นะคะ นี่คือความเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเอง คือหัดพึ่งพาตัวเองก่อน ฝึกไว้นะคะ จะทำให้เรามีคุณค่าเสมอ และเป็นผู้ให้ได้โดยไม่ต้องหนักใจ และสามารถดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพิงใคร ทำให้เราต้องเหนื่อยหรือมีความรู้สึกทรมานใจ เพราะเราจะสบายใจ ถ้าเราเองพึ่งพาตัวเราเองได้ค่ะ รักทุกคนนะคะ